สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พบกับพี่นะครับ ช่องโกหนึ่ง ไม้ด่างและ Colocasia ทุกชนิดนะครับ วันนี้เราจะมาลงปลูก น้อง Milkyway กันนะครับ ก็ได้เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลายวันแล้วนะครับ ลงในปล่อง บ่อซีเมนต์ขนาด1 เมตรนะครับ มาชมอุปกรณ์กันเลยนะครับ ก็ต้นพันธุ์น้อง Milkyway นะครับ ตอนนี้ซื้อมา 35,000 นะครับต้นนี้ แล้วก็ พลั่วนะครับสำหรับ จวกดินนะครับ ต่อมาน้ำ ใส่บัวรดน้ำไว้นะครับ ประมาณ 2 ลิตรนะครับ แล้วก็ปุ๋ยเม็ดละลายช้านะครับ ตัวนี้เป็น KN2 ปุ๋ยเม็ดละลายช้านะครับ ตัวนี้จะมีคุณสมบัตินะครับ มีสารอาหารครบถ้วนตามที่พืชทุกชนิดต้องการเลยนะครับ อยู่ในนี้เลยนะครับ ต่อมาก็มี ไตรโคเดอร์มานะครับ ชนิดผงนะครับ หรือท่านใดมีเชื้อสดก็ใช้ได้นะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็ ทำหลุมไว้ตรงกลางก่อนนะครับ ตรงกลาง วงบ่อซีเมนต์นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ จากนั้นก็วัดดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องลึกนะครับ ให้เสมอปาก หลุมนะครับ ไม่ต้องฝังลึกลงไปนะครับ หน่อเขาจะได้ออกไวๆนะครับ เมื่อเตรียมหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ KN2 ชนิดเม็ด ละลายช้าไปครึ่งช้อนนะครับ ตัวนี้ไม่เป็นอันตรายต่อพืชนะครับ จากนั้นก็กลบดินนิดหน่อยนะครับ เพื่อรากอ่อนๆของเขาอย่าได้สัมผัส กับปุ๋ยเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเค็มเกินนะครับ โอเค เรียบร้อย รองก้นหลุมเรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็ จับ ต้นคว่ำนะครับ เพื่อ จะเอากระถางออกนะครับ นี่ครับสังเกตได้ว่า รากเขาเดินเรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มจะขดอยู่ในนี้นะครับ ขับพลิกลงมานะครับ แล้วก็ให้หน้าใบนะครับ หันไปทางทิศตะวันออก ที่แดดออกนะครับ เพื่อรับแสงได้เต็มที่นะครับ วางลงไปนะครับ จากนั้นก็กลบดินนะครับ โอเคเรียบร้อยหนึ่ง จากนั้นครับ ปุ๋ย KN2 ชนิดเม็ดละลายช้านะครับอีกครึ่งช้อนชานะครับ โรยไปรอบต้นนะครับ เพื่อล่อรากของเขานะครับ โอเคแค่นี้พอ จากนั้นนะครับน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับ จัดการด้วยไตรโคเดอร์มาชนิดผงนะครับ1ช้อนชานะครับ1ช้อนชานะครับ ต่อน้ำ2ลิตรนะครับ รดทุก15วันนะครับ รดตามลงไปเลยนะครับ ให้เชื้อราที่มีประโยชน์ไปจัดการ ตัวที่ไม่ดีในดินของเรานะครับเพื่อป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าด้วยนะครับลดลงไปให้หมดเลยนะครับ2ลิตร โอเคเรียบร้อย ปักป้ายชื่อให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความสวยงาม ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ สำหรับการ เอาน้องมิลกี้เวย์ลงดินนะครับ วันนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวว่างๆจะพามาเดินชมสวน ไม้ด่างและColocasia นะครับมีหลายสายพันธุ์นะครับเก็บสะสมไว้นะครับ อันนี้ไม่ได้จำหน่ายยังไม่ได้จำหน่ายนะครับ เก็บสะสมเพื่อความชอบก่อนนะครับ แล้วก็เมื่อได้หน่อเราก็ จะมาแบ่ง ต้นนะครับก็ทำต้นไว้บ้างแล้วเหมือนกันนะครับ เริ่มทำต้นไว้บ้างแล้วเพื่อจะแบ่งปันให้สมาชิกนะครับ วันนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ